ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เครือข่ายเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคม ส่งกระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากอาคารถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง สองนาฬิกาเป็นประจำทุกวัน